คุณผู้ชมก็ดูภาพบรรยากาศโดยรอบไปแล้วเนาะอีกรอบหนึ่งแต่ตอนนี้อย่างที่เมื่อกี้บอกเมื่อกี้นางร้ายสุดสวยของเรา
สวัสดีค่ะ
<laughs> พี่เนตร
เนตรภาค่ะ
เนภาก็แต่งตัวอยู่แต่ตอนนี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
โอ
พ้ร้อมที่จะแสดงแล้วค่ะ
ย ขึ้นแสดงกี่โมงนะฮะ
ต่อต่อจากฉากนี้ฉากที่สองค่ะ
โอ้ฉากที่สอง
ค่ะ
โอ้แล้วนี่นี่คือแต่งตัวกันแบบ เกือบชั่วโมงก่อนอะ
ทำเวลา ทำเวลาปกติถ้า
แล้วต้องมี ต้องมีเปลี่ยนไหมฮะ
เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนด้วย
ค่ะ ปกติถ้าเล่นอยู่อีสานนี่จะจะแสดงสามทุ่ม
ครับ สามทุ่ม
แต่ว่ามาแสดงกรุงเทพนี่เราจะเริ่มทุ่มกว่า
เริ่มกว่า
จ้ะเพราะว่ามันจะเลิกเร็ว
เอ่อเห็นเห็นเมื่อกี้ดาบสอบอกว่าเราต้องเลิกประมาณเที่ยงคืน
จ้ะ
ถ้าเกิดเล่นที่อีสานไม่เช้าไม่เลิก
ใช่ค่ะ <laughs> ถึงไหนถึงกัน <laughs> ชีวิตศิลปิน
โอ้ชีวิตอยากไปดูอ่ะว่าแบบว่าไม่เช้าไม่เลิกอ่ะเป็นยังไง
<laughs> ค่ะ ค่ะ ไม่เช้าไม่เลิก ก็มันอยากให้แฟน
อืม มันมันสนุกหรือยังไงฮะหรือว่ามันมัน
มันแบบเจ้าภาพเขาจ้าง
อืม
เขาก็ต้องเล่นให้คุ้มค่าเงินเขา แล้วเราก็ชอบ ถ้าใครไม่ชอบนี่อยู่ไม่ได้หรอก ค่ะ
เราก็ชอบด้วยสนุกด้วย
ค่ะสนุกด้วย
แล้วแล้วข้างหลังนะฮะ
ข้างหลังก็เป็นน้อง
ข้างหลังนี่เป็นเป็นน้องของ
เป็น
ในตามท้องเรื่อง
ใช่ค่ะ ออกออกด้วยกัน
อ๋อ ออกด้วยกัน
<laughs> จ้ะ
ก็ทำทำสปีดแต่งหน้าทำผมก็อยู่
ค่ะ
<laughs> คือทุกคนต้องแต่งหน้าทำผมเอง
แต่งหน้าทำผมเองรับผิดชอบตัวเองค่ะ
อ๋อรับผิดชอบชุดของตัวเอง อ๋อที่ที่เห็นอยู่นี่ก็คือยังยังทำการจัด <laughs> ข้าวของแต่งตัวอยู่
<laughs> ค่ะ
เห็นผมเห็นแอบเห็นโทรศัพท์อยู่อันนั้นคือต้องซ้อมบทในนั้นหรือยังไงฮะ
เอามาอันนี้คือฟังเพลงใหม่ค่ะ คือคุณพ่อเขาให้ให้เพลงใหม่มา
อื
ก็เลยลองฟังดู
ม โหไม่ง่ายนะ
ค่ะ
ไปไปถึงขนาดแต่งหน้าอยู่ก็ต้องมานั่งฟังเพลงอยู่อ่ะคุณผู้ชม
ฟังผลงานตัวเองว่าเป็นยังไงค่ะ
อืม ก็คือต้องปรับเปลี่ยนตลอดเวลา
ใช่ค่ะ เพลงเต้ยหน้าเวทีเราก็ต้องหาเพลงที่ อย่างสมมติปีนี้เราเต้ยแล้ว ปีหน้าเราก็อาจจะหาเพลงใหม่
ครับ
แต่ว่าถ้าถ้าเพลงนั้นยังประทับใจแฟนเพลงอยู่ก็คือยังร้องอยู่อย่างสาวเลยเนี่ยร้องมาห้าปีแล้ว
อืม ครับ โอ้ สาวเลยยังรอ
ใช่ค่ะ
ลมพัดตึง
ใช่
ตึงในชุดนี้
<laughs>
เดี๋ยวนะ
ลมพัดตึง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 นี่แหละค่ะ
เคยเห็นเคยเห็นแต่สาวแย้สาวแย้นุ่งสั้น
สาวแย่ก็เอาไปนี่แหละประถม
เออไปตึงตึงจนปัจจุบันนี้ดังระเบิดระเบ้อ
ค่ะ
แต่อยากเห็นจังเลยว่าในชุดลิเกเนี่ยจะลมพัดตึงยังไง
ลมพัดตึงก็ก็ตึงเหมือนกัน
ตึงแรงๆฟูฟ่อง
ใช่ ก็ตึงเหมือนกันค่ะ
เออ อยากเห็นจัง
<laughs>
เดี๋ยวนี้ได้เห็นไหมฮะ
โอ้ยเดี๋ยว <laughs>
ขำจนเดี๋ยวเดี๋ยวขนตาหลุด
โอ้ไม่ ไม่มีดนตรีมันก็ขนมันก็เขินๆอยู่นะ
โอ้
ไม่มีดนตรีอ่ะ
ขนาดนี้คงไม่เขินแล้วมั้ง
โน
เดี๋ยวเราไปดูกันคนอื่น ก็คือตอนนี้ก็แต่งหน้าแต่งตัวกันอยู่
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเมื่อกี้ดับสอนบอกว่าเป็นซุ้มของ
ค่ะ ซุ้มหมอลำฝ่ายหญิงค่ะ
ฝ่ายหญิง
หมอลำฝ่ายชายจะซุ้มโน้นค่ะ
หมอลำฝ่ายชาย ฝ่ายชายเข้าไปง่าย เราก็สามารถออกอากาศได้ ไม่ผิดกฎไม่โดนเซ็นเซอร์
ไม่ค่ะ
เพราะเดี๋ยวฝ่ายหญิงเราเราให้ดูเดี๋ยวเราโดนตัด ยิ่งโดนเตือนอยู่ โดนเตือนจากรายการอื่นนะไม่ใช่รายการเรา
ค่ะ
อ๋อนี่ก็คืออันนี้คือเดี๋ยวนะ อันนี้พี่เขาก็ทำผม
อันนี้น้องเขาเป็นแดนเซอร์เขาเต้นเก่งมากร้องเพลงเต้นแล้วก็ออกลำด้วย ความสามารถเยอะ
เคยเคยเต้นเต้นอยู่แล้วหัวหลุดไหมฮะที่เซ็ตอยู่บนหัวอย่างเงี้ย
เอาสำหรับพี่ไม่มีค่ะพี่จะ save ดีมาก
อ๋อ ใส่กาวตาช้างไว้
<laughs>
หยอดกาวตาช้างไว้ตามจุดเลยไหม
กิฟต์ได้เป็นกำกำเลยกิฟต์ค่ะ
อ๋อกิฟตกใจหมดนึกว่ากาวตาช้างนะเดี๋ยวให้พี่เนตรนภาเขาเตรียมตัวต่อเนาะ
ค่ะ ออกฉากนี้แหละค่ะ
ออกฉากนี้แล้ววายไปเถอะคุณผู้ชม
ค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะไปไหนต่อเนาะแต่พระเอกฝ่ายชายเราก็ไปแล้ว เนี่ย ตามเขาไปไหม ตามเขาไปดีไหมคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าก่อนที่เขาจะขึ้นเวทีเขาทำอะไรกันบ้าง เนาะ เอาของพี่คุณผู้ชม ลองสังเกตที่เท้านะเป็นส้นสูงนะและนี่ขึ้นประมาณตึกสองชั้นเนาะ โอ้โหเฮ้ยอย่าถ่ายช้อนมาก <laughs> อย่าถ่ายช้อนมาก เฮ้ยนะ ส้นสูงแล้วดูสภาพบันได บันได ขออนุญาตนะฮะ เหยียบได้ไม่เต็มอ่ะ เหยียบได้ไม่เต็มอ่ะ แล้วนางเอกนางร้าย ศิลปินทุกคน ต้องใส่ส้นสูงขึ้นไปอ่ะ ไม่ยากเอ้ยไม่ไม่ง่ายเลย กับความสนุกที่อยู่ข้างหน้า และข้างหลังนี้ก็คือซ้อมบทกันอยู่ ซ้อม ซ้อมกันจนถึงนาทีสุดท้าย อ๋อ
ที่เป็นชายพระน้องสาวของท่านตุโลหิต
เย็น
ไม่หมายถึงว่า
พระเอกในยุคปัจจุบัน
แล้วเป็นพ่อด้วย
แจกแจกจ่าย
คุณผู้ชมหลังจากเมื่อกี้ส่งทั้ง ตัวโกงที่สวยที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมากับน้องสาวตัวโกงขึ้นไป ผมเห็นอยู่คนหนึ่งที่เป็นคนให้คิวอะว่าจะต้องขึ้นยังไงยังไงยังไงพี่พี่ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อย
ผม ชื่อประดิษฐ์ทรงอาจครับ
เป็นคนคุมคิว
เป็นคนคุมคิวดูแลคิวทั้งหมด
เท่าเท่านั้นไม่พอเป็นคนส่งไมค์อีกต่างหากเปลี่ยนฐานไมค์ด้วย
โอเคครับ ครับทั้งหมดเลยต้องดูแลทั้งหมด
เป็นคนดูคิวว่าใครขึ้นใครลง
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือ
วิทยุสั่งงานไปทางมิกหน้าเผื่อมีปัญหาก็คือต้องใช้วิทยุสั่งงานทั้งหมดเหมือนกันนะครับคือผมต้องสั่งงานไปทาง
อ๋อ
mix เรื่องไมค์เรื่องเครื่องเสียงบ้าง
อืม
นะครับ
โอ้อันนี้ก็คือนี้เพิ่งขึ้นไปก็พี่จะมีเวลาพักกินน้ำประมาณกี่นาทีครับต่อต่อหนึ่งชุด
พี่ไม่ก็มีเวลาพักนะครับพี่จะกินน้ำไปเรื่อยๆแล้วก็เดินดูเด็กไปเรื่อยๆถ้าเรียนตามตาม
ตามบท
ตามบทก็คือ
ตามคิว
ตามคิวนะครับพี่ต้องดูงานแบบนี้จนถึงสว่าง
อ๋อ เรียกได้ว่าไม่มีเวลาพักเลยอ่ะคุณผู้ชม
ช่วงคอนเสิร์ตมันก็เป็นพิธีกรด้วยนะครับเดินหน้าเวทีก็คือต้องรับผิดชอบทั้งหมด
เอาเวลาไหนพักผ่อนเอาเวลาไหนพักผ่อนพี่
ไม่ไม่ค่อยมีเวลาก็คือปิดเครื่องเสียงหกโมงเช้าถ้าเล่นตามบ้านก็หกโมงเช้าพักทีเดียว
อ๋อทีเดียวยาวเลย
ยาวจนถึงค่ำ
โอ้อันนี้ก็คือคิวของวันนี้ทั้งหมด
อ่าเป็นคิวเป็นคิวเป็นคิวเฉพาะที่กรุงเทพนี้นะครับตอนนี้เล่นกรุงเทพก็คิวคิวกรุงเทพคิวบ้านนอกก็อีกต่างหากนะครับตามตามอีสานบ้านเราเป็นคิวอีกต่างหาก
อืม
เพราะเป็นคิวสว่างอันนี้คิวตีหนึ่ง
อืม
มันจะมีคิวตีหนึ่งกับคิวสว่างนะครับ
อืม
มันจะมีสองอย่าง
โอ้ทุกอย่างไม่เหมือนกันเลย
ไม่ไม่เหมือนครับไม่เหมือนที่บ้านนอกไม่เหมือนที่บ้านเราไม่เหมือน
เล่นกรุงเทพกับบ้านนอกไหนสนุกกว่าพี่เอ้ยยากกว่า
กรุงเทพยากกว่า
อ๋อ
กรุงเทพยากกว่า
เพราะเวลามันน้อย
เวลาน้อยเราต้องกระชับเวลาให้มากที่สุดคือต้องเอาใจแฟนเพลงให้มากที่สุดมันเลยเวลาน้อยคือบีบบีบตัวเองการแสดงก็ต้องบีบเข้ามาอีกต้องเร่งรัดเข้ามาอีกให้มันน้อยให้มันน้อยลงเพราะเวลาเราน้อยก็คือก็คือเอาทำอะไรให้มากที่สุดสำหรับแฟนเพลงนะครับทำอะไรมากที่สุดแค่นั้นเองแต่เวลามันน้อย
ครับ ดูท่าทางวอเข้ามาบ่อยเหลือเกินเราไปดีกว่า <laughs> ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ ก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปทั้งหมดนั่นนะฮะก็คือเบื้องหลังทั้งหมดของความสนุกของวงประถมบันเทิงศิลป์แล้วเดี๋ยวดาบฮะนี่ต่อจากนี้ก็คือเป็นอะไรครับ
ก็เป็นคอนเสิร์ตลูกทุ่ง ครับ
ผมเห็น
ช่วงคอนเสิร์ตลูกทุ่ง
มีการเตรียมอุปกรณ์อะไรข้างหลังเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับต่อไปก็เป็นการเล่นแสดงของแดนเซอร์ของนักร้องเขาเรียกช่วงคอนเสิร์ต
ครับ
ครับช่วงลูกทุ่งนี่แหละ
อ่ะสุดท้ายอยากจะให้ดาบฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยฮะ
ครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเปิดฤดูกาลใหม่ครับแล้ว คราวนี้ก็ยังปรับเปลี่ยนอยู่แฟนๆที่ ให้กำลังใจประถมบันเทิงศิลป์ก็ ก็ก็ให้โอกาสกันอีกสักนิดหนึ่งเพื่อเพื่อว่าให้มันลงตัวกว่านี้ อ่าก็ฝากแฟนๆทุกท่านช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็อ่ากันแล้วกัน
อ่า
ครับผม
ครับผม แอบกระซิบหน่อยได้ไหมฮะว่าปีนี้มีโชว์อะไรที่พิเศษพิเศษกว่าปีที่แล้ว
ก็อืมเราก็ตั้งใจทุกโชว์
ไอ้
ตั้งใจทุกโชว์
ก็
แต่จะถูกใจหรือไม่ก็ ก็ ก็ดูเอากันแล้วกันครับ
ครับ
ถ้าไม่ยังไม่ดีก็ ก็ติชมมาแล้วก็จะปรับเปลี่ยนคือในระยะนี้ก็เป็นช่วงปรับเปลี่ยนอยู่ บางทียังอาจจะตอบโจทย์ยังไม่ถูกบางทีก็ยังชุดยังไม่สวยประมาณนี้แล้วก็ปรับ
ครับ
คือใส่มาแล้วเอ๊ยยังไม่ใช่ก็ประมาณนี้ก็ก็จะปรับอยู่
อืม
ก็เป็นช่วงที่ว่ายังปรับปรับนิดๆครับ
แต่แน่นอนเสร็จเมื่อไหร่อลังการถูกใจแฟนคลับแน่นอน
ก็ ก็ให้ถูกใจตัวเองแล้วก็ถูกใจแฟนๆก็เป็นใช้ได้ครับ
ครับและนั่นก็คือทั้งหมดของซุปเปอร์ลูกทุ่งกับประถมบันเทิงศิลป์และดาบสอนนะครับวันนี้ทางรายการก็ต้องขอขอขอบคุณดาบสอนมากนะครับขอบคุณคร
ครับขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บ แล้วเดี๋ยวไปดูภาพโชว์สวยๆหน้าเวทีกันต่อฮะ
ตำนางเศร้าระวังลูกกับเขาจบแล้วล่ะพอมือนบเจ้าคอพอเอินสั่งลาทางข้างหน้าแล้วแต่ที่เป็นไปเมื่อได้ดวงสดใส เงินไม่มีเงินน้องเดินทางไป ใจของอายพังสลายเบิดคาคือจังคนสีป่ารอเจ้าสั่งพา
เหมือนสาวที่หัวใจแบ่งบานจองนานถ้าเต้นยาว เฮ้เฮ้ ประถมจังเป็นมวนคักหลายเพื่อนสาวมากมายอยากเต้นใส่เจ้า
บาททอง และครูผู้สอนให้เรื่องลือชา เหมือนฝนที่โปรยจากฟากฟ้า ลงลงพื้น